สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้าพ้อกับยายม้วนคือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายม้วนจะพาพ่อแม่พี่น้องมาชมนะคะ พ่อบ้านจ้าพี่น้อง เพิ่นเนื้อหมูเหลือจากงานนะคะ พี่น้องพ่อบ้านเพิ่นก็ได้มาทำการคั่นส้มหมูจ้าหรือแหนมหมูนะคะ แจกลูกแจกหลานกลับไปกินกรุงเทพจ้าพี่น้องจ้า สูตรพ่อบ้านเพิ่นก็ได้ใส่เกลือนะคะ คั่นคลุกเคล้าเข้าด้วยกันกับกระเทียมป่นนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็จะคั่นไปจั่งซี้จ้าใส่มือนี่แหละค่ะนะคะ มันถึงถึงรสถึงชาติจ้าพี่น้องนะคะ เกลือบ่ได้ใส่มากนะคะ นัวมือก็พอจ้าพี่น้อง ถ้าเนื้อหมูยังแตกแตกซะๆกันนี่คือว่าคั้นการเฮ็ดส้มของเราจะบ่ทันใช้ได้นะคะ พี่น้อง เราจะคั้นไปจนกว่าเนื้อหมูขึ้นเป็นใบเป็นใบแล้วก็จับมือนะคะ จับ เขาก็จะจับแล้วก็มีความเหนียวหนุบๆจ้ะพี่น้อง ถึงจะเป็นการใช้ได้นะคะ ถ้าบ่พอเกลือก็เติมนะคะ พี่น้อง นี่ก็ยังบ่ทันได้นะคะ พี่น้อง อ๋อพ่อบ้านว่าเป็นใบเป็นใบแล้ว เป็นใบแล้วพอแล้วพอแล้วพ่อบ้านว่า นี่เพิ่นคั้นสองหม้อนะคะ พี่น้องเพิ่นแบ่งออกสองหม้อเพราะว่ามันใช้เวลาคั้นในปริมาณที่มากก็เฮ็ดยากจ้ะพี่น้อง นี่แหละค่ะหม้อที่สองถ้าแตกซะๆอยู่แบบนี้ก็คือใช้บ่ทันได้นะคะ พี่น้อง แมงวันก็หลายซะเหลือเกินจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นก็คั้นคลุกเคล้าเกลือนะคะบ่มีหยังนะคะ เกลือกับกระเทียมแค่นั้นกับข้าวนะคะข้าวนึ่งซาวน้ำนะคะ พี่น้องนี่แก้วข้าวนึ่งเพิ่นใส่แก้วไว้นี่ค่ะ ตั้งอยู่ข้างหม้อนี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็จะเอาใส่นะคะ ถ้าบ่พอข้าวก็เน่าจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่พอเกลือก็เน่าคือกันนะคะ คั้นเข้าด้วยกันจ้ะ บ่พอเกลือเติมลงไปเลยนะคะ พี่น้อง แกะไปนำชิมไปนำนะคะ พี่น้อง ชิมให้ว่านัวปากแล้วก็ไปทางปิดออกเกลือจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ออกไปทางเกลือ เพื่อว่าข้าวจะดูดความเค็ม เมื่อเขาเป็นก็จะพอดีนะคะ ถ้าพอดีเป๊ะๆในตอนที่คั้นนะคะ พี่น้อง สูตรคั้นแหนมนะคะ พอดีเป๊ะๆในตอนคั้นแหนมนี่ ตอนเขาเป็นแล้วจะออกจางน้อยๆนะคะ เผลอๆเน่าเลยนะคะ พี่น้อง พ่อบ้านก็เฮ็ดใกล้จะจะพอเอาแล้วนะคะ โอ้ยแมงวันพี่น้องจ๋า บินอ้อมเลย บินอ้อมเลยจ้ะพี่น้องต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำนี่จ้าเขานะคะ ก็บ่ได้ลงไปหาส้มหรอกค่ะก็จับอยู่ข้างนอกนี่แหละอื้อไต่อยู่มือพ่อบ้านนี่แหละ โอ้ยแต่แม่นโน้นห่วย หลายจ้ะเพราะว่ามันก็ เฮาจัดงานนะคะจัดงานความคาวของเนื้อของหยังนี่เขาก็ยังหลายนะคะมันยังมีความคาวโอ้เทินเสร็จเทินล่างเขาก็ มีแมงวันหลายจ้ะพี่น้อง พ่อบ้านเพิ่นก็ได้ใส่ ผงนัวลงไปนำจ้ะพี่น้องผงนัวนะคะเติมความแซ่บจ้ะ เติมความแซ่บนะคะพี่น้อง คั่นไปเรื่อยๆจ้า เนี่ยพ่อบ้านว่าเป็นใบแล้วเป็นใบแล้วถ้าเฮาคั่นควัก ถ้าเฮาควักควักรอบหม้อ ถ้าเนื้อ วิ่งตามมือเฮาเป็นใบเป็นใบน่ะ นะคะพี่น้องคือใส่ได้นะคะ ถ้าเขาสะสะอยู่นะคือคือบ่ใส่บ่ทันได้ มันจะเน่าจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายม้วนเคยทำก็สูตรตัวเองนะคะเคยทำ นี่ก็เห็นเป็นใบเป็นใบแล้วนะคะพี่น้อง กระเทียม ข้าวเหนียวซาวน้ำ ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็คั่นต่อไปนะคะ แต่พอเข้า แซ่บแน่นอน สูตรนี้แซ่บจ้ะสูตรบ้านๆสูตรโบราณจ้ะพี่น้อง ส้มหมูสูตรพ่อสูตรแม่พาทำนะคะ พี่น้องเห็นบ่คะเขาจะเป็นใบเป็นใบแล้วนะคะนี่ ได้เข้าเข้าไป จะเป็นใบเป็นใบเลยนะคะ นี่คือส้มที่ที่ใส่ได้จ้ะพี่น้อง ให้หาเน่าบ่มีจ้ะพี่น้องนะคะถ้าทำสูตรนี้นะคะ ข้าวน่ะอย่าหลายไปแล้วก็อย่าน้อยไปจ้ะพี่น้องนะคะ เบิ่งกะเบิ่งด้วยหูด้วยตาของเฮาจ้ะเกลือกะซิมนะคะ อย่าเค็มไป แล้วก็อย่าจางไปจ้ะพี่น้อง ให้เค็มกว่า แต่ว่า อย่าเค็มมาก ถ้าจางคือเน่า บ่เน่ากะโอจ้ะพี่น้องเป็นรสโอโอนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวยายม้วนจะมาทำการห่อนะคะ ยายม้วนจะเป็นคนห่อพ่อบ้านเป็นคนคั่นจ้านะคะ ลูกก็เตรียมจะกลับแล้วจ้าพี่น้องนะคะ ลูกหลานก็จะปั่นกันไปผู้ละห่อสองห่อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเรามาห่อกันเลยค่ะนะคะ ก็จะใส่ถุงนะคะพี่น้อง เราจะไล่เขามาไว้แก่แก่ มุมถุงนะคะ ขอบของถุงจ้ะพี่น้องข้างเดียว นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ รูปร่างก็จะเป็นจังซี่จ้าพี่น้อง แหนมหมู ใส่ถุงจะง่ายๆนะคะบ่ใส่ใบตองจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายม้วนจะห่อต่อไปให้เสร็จนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเป็นมารอชิมกันนะคะ ขอโทษจ้ะพี่น้องลืมบอกไปนะคะ คั้นส้มหมูนี่บ่มีน้ำมันนะคะ มีแต่เนื้อล้วนๆจ้ะ แล้วก็บ่มี รวมมีหนังหมูนะคะ พี่น้องบ่ได้คั้นใส่หนังหมูนะคะ แหนมหมูของยายม้วนจะเฮ็ดแต่เนื้อเนื้อล้วนๆนะคะ ก็จะเฮ็ดกินแบบ บ้านๆเมนูบ้านๆของเฮานะคะ พี่น้อง สูตรคั้นส้มหมูใส่แต่เนื้อนะคะ บ่ได้ใส่หนังบ่ได้ใส่พริกบ่ได้แต่งบ่ได้เติมจ้าพี่น้องนะคะ รสชาติเมนูบ้านๆของเฮาจ้าพี่น้องจ้ากะมาเฮ็ดมาทำแล้วก็รอชิม ตอนเป็นกับยายม้วนนะคะ ยายม้วนจะพาเฮ็ดพาทำจ้านะคะ เสร็จแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า แหนมหมูของพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดนะคะยายม้วนเป็นคนห่อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้หลายห่ออยู่นะคะ ก็จะแจกลูกแจกหลานกลับกรุงเทพจ้านะคะ มารอชิมตอนเป็นกันจ้ายายม้วนก็จะแบ่งไว้ถ้ากินครึ่งหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้าหากเข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องยายม้วนคนเดิมนะคะ ยายม้วนก็จะขอตัวไปเพียงซ้ำนี้จ้าสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ